สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย
สวัสดีค่ะ มาเตรียมตัวให้พร้อมกับสุธิดาพยากรณ์ที่จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบทั้งสภาพอากาศและก็สภาพหัวใจกันนะคะ ช่วงนี้ร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านประเทศเมียนมา ลาวตอนบน และเวียดนามตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังปานกลางทำให้ฝนลดลงค่ะ แต่ว่าก็ยังมีฝนตกหนักที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ขณะที่ทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อันดามันตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ จากนั้นค่ะในช่วงวันที่ 6-10 สิงหาคม ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและอีสานตอนบน ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักมากในภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งภาคใต้ค่ะ ซึ่งทะเลอันดามันตอนบนในช่วงนั้นนะคะ จะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ช่วงนี้เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้กันต่อค่ะ ภาคเหนือนะคะมีฝน 60% ค่ะ ส่วนมากที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศา สูงสุด 35 องศาค่ะ ส่วนภาคอีสานค่ะมีฝน 60% อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศา สูงสุด 35 องศาค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออกช่วงนี้มีฝน 60% อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศา สูงสุด 36 องศาค่ะ ลงไปที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน 40% อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศา สูงสุด 34 องศาค่ะ ส่วนฝั่งอันดามันค่ะมีฝน 40% ส่วนมากที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศา สูงสุด 34 องศาค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลมีฝน 60% อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศา สูงสุด 35 องศาค่ะ ขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แจ้งพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก รวมถึงน้ำท่วมขังในอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬ อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร และนครพนมในอำเภอเมืองและธาตุพนมค่ะ นอกจากนี้นะคะยังแจ้งเฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มขึ้นที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยด้วยขอให้ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะคะ หมดเวลาของลมฟ้าอากาศแล้วค่ะ กลับมาพบกับสุธิดาพยากรณ์และปอปากมลเนตรได้ทุกวันใน9ข่าวค่ำนะคะ สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย